สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายพินจะพามาดูจันนาคจ้ะ เสน่ห์จันนาค ความสวยของเขาเนี่ยจ้ะเพื่อนๆดูใบนะสาวยายพินเอาเช็ดใบเขาเนาะเขาบอกว่าต้องเช็ดใบใบก็ถึงจะสวย ยายพินก็เลยมานั่งเช็ดเนี่ย ไม่ได้ว่างามแต่หน้าใบนะจ๊ะดูหลังใบเนี่ยจ้ะ หลังใบยังสวยเลยจ้ะเนี่ย เขาบอกว่าจันนาคตอนเป็นต้นเล็กๆเขาจะไม่สวยนะเขาจะไม่มีเสน่ห์จ้ะยิ่งแก่ยิ่งสวยจ้ะ อันนี้มันยังไม่แก่เท่าไหร่นะต้นเนี่ยแต่นี้ที่ยายพินถ่ายให้ดูคือว่าให้ดูเขามีดอกดอกเขาก็สวย ตอนนี้ทั้งว่านยายพินทั้งอะไรนะทั้งเสน่ห์จันทร์ยายพินออกดอกเต็มไปหมดเลยเนี่ยดูนี่ นะ สวยมากเลย ตอนนี้ยายพินซื้อมาเท่าไหร่เองร้อยกว่าบาทซื้อมาสองต้นเนาะแล้วยายพินมาปลูกคู่กันไว้เนี่ย แต่ขอบอกว่าได้ลูกไปแล้วสองต้นนะ เสน่ห์จันทร์นาคเขามีลูกนะเขาแทงไหลออกมานะจ๊ะ ลูกเขา ยายพินเอาให้ดู สวยจ้ะ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าปลูกคู่บ้าน สวยมีเสน่ห์ ปลูกดูแลง่ายจ้ะง่ายฝ่าจันขาวนะเดี๋ยวเจ๊พินพาไปดูจันขาวเนาะ นี่จันแดง จันขาวจันเขียวจันแดงมีเสน่ห์ทุกต้นจ้ะแต่ที่ที่ว่าสวยมากคือจันแดงโบราณจ้ะ เจ๊พินจะพามาดูนะเจ๊พินมีอยู่หน่อยเดียวจันแดงโบราณเนี่ยเดี๋ยวหยิบมาให้ดูจ้ะ จันแดงโบราณนี่จะหายากจ้ะ จะมีแต่จันแดงธรรมดาเนาะยายพินก็ให้เพื่อนดูแต่เสน่ห์จันไอ้ให้ดูแต่ไอ้นี่ แต่บอนแต่บอน แต่ความจริงนะยายพินมีว่านด้วยนะ จันขาวจันเขียวจันแดงจันแดงโบราณ จันแดงโบราณจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวยายพินหยิบมาให้ดู สวยจริงจ้ะ อืม ยายพินก็ไม่ได้ทำอะไรวันๆก็วกวนอยู่กับพวกเขานี่แหละแต่แต่ยายพินก็มีความสุขกับเขานะ และอีนี้เผือกจ้ะ <laughs> ไม่ใช่บอนเผือก <laughs> ยายพินปลูกของยายพินไว้ เผือกยายพินก็ปลูกอันนี้จันแดงธรรมดานี่แดงโบราณของยายพินเนี่ย แอบซ่อนไหมเนี่ย วันนี้จะมาขยายพันธุ์ซะหน่อยแดงโบราณ เจ๊พินก็ยังไม่รู้ถ่องแท้ว่าแดงโบราณแดงธรรมดามันคือยังไง เพราะว่าซื้อมาทีไรทีไรก็คนขายก็บอกแดงโบราณแดงโบราณเนี่ย นี่ก็มาในนามแดงโบราณนะเนี่ย เห็นไหมหลังใบเขาจะแดงเขาจะแดงแต่ก้านแดงแบบ เข้มข้นขึ้นไปเลยเนี่ยจ้ะ นี่คือแดงโบราณ พี่จะต้องแยกหน่อซะหน่อยหน่อเยอะเนี่ย เขาขยายพันธุ์ง่ายจ้ะเสน่ห์จันทร์พวกเนี้ย อันนี้ก็มาในนามจันแดงโบราณอีกนะเนี่ย พี่พินจะอวด ที่อยู่คู่กับจันโกเมนเนี่ย นี่จ้ะที่ยายพินที่หงายท้องให้ดูก็คือแดงโบราณเขาต้องแดงกันแบบนี้เลยจ้ะเนี่ย นี่คือแดงโบราณ นี่จ้ะใบจะต้องแหลมอย่างเงี้ยเนี่ย ทรงใบจะเป็นรูปอย่างนี้เลยจ้ะเนี่ย จ้ะแต่ถ้า ใบกลมๆเนี่ยยายพินก็ได้นามมาในนามแดงโบราณเหมือนกันจ้ะ แต่นี้ใบมันกลม นี้เพื่อนๆบางคนก็ทักมาว่าไม่ใช่แดงโบราณ อันนี้คือ คือโกเมนเนี่ย แต่ยายพินก็ซื้อมาในนามแดงโบราณเหมือนกันเพราะยายพินก็ไม่รู้ว่าแดงโบราณคือหน้าตาเป็นยังไงเนาะ นี่จัน สวยจริง นี่จัน แต่ก็บอกว่า จันโกเมนน่ะจันแดงจันโกเมนเนี่ย อยู่ๆไปเขาก็จะจะกลายเป็นด่างเป็นประกายดาวได้นะเนี่ยอย่าประกายดาวยายพินก็มีนะ หัวตกยุคจ้ะ ต้องมี ยุคนี้คนเลี้ยงต้นไม้ต้องมีจ้ะจันประกายดาวแต่มันจันประกายดาวนี่ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะที่แพงคือจันบุษราคำจ้ะ นะบรรดาจัน จันอังคารพุธ ยายพินจะพาเข้ามาดู เห็นไหม ยายพินก็ความหวังของยายพินก็หวังหวังว่าแดงของยายพินจะกลายเป็นประกายดาวขึ้นมามั่งจ้ะ ยายพินก็ไม่รู้เขาใส่สารอะไรกันหรือเปล่า แต่ยายพินก็เลี้ยงเสน่ห์จันทร์ไว้เยอะจ้ะ ไอ้นี่ที่สวยเป็นพิเศษเลยเนี่ย นี่จ้ะ สวยเป็นพิเศษเลย จันขาว ดูเนี่ย ใหญ่จริงๆ เฮ้ยนี่จันอะไรละมาวางอยู่ตรงเนี้ย จันอังคารพุธแน่เลย เอาเง่ามาวางไว้เนี่ย ยังไม่ได้ขยายพันธุ์เลย แต่จะขยายได้ไงไม่รู้ว่าอะไรเป็นนะดูเสน่ห์จันขาวของยายพินดูใบเนี่ย เทียบกับมือยายพินละ เดี๋ยวดูเนี่ย นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะ เสน่ห์จันดำ ยายพินได้มาในนามเสน่ห์จันดำ แต่เขาไม่เคยดำเลยนะเนี่ย เขาจะเป็นแต่สีอย่างเงี้ยตลอดเลย เขา เขากลายแล้วจ้ะ เขากลายมาจนเป็นสีเนี้ย ตอนนี้ยายพินก็ขยายพันธุ์อยู่นะเนี่ย สวยมากเลย ยายพินก็แคะหน่อเขาไปปลูกจนเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ย จันดำต้นเนี้ย สวยจริงจ้ะ ยายพินก็ไปฝากไว้ตรงโน้นตรงนี้ ไหนมีกระป๋องว่างๆก็เอาไปฝากฝากไว้ เพราะว่าเขาสวยจริงจ้ะ